เป็นที่รู้กันดีว่าการจะไปถึงยังความสำเร็จได้นั้น มันก็ต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ และการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอย่างยากลำบาก จนกระทั่งมาถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จใช่ไหมล่ะครับ ในวงการ Esports ก็เช่นกัน การที่เราจะไปถึงความสำเร็จในระดับโลกได้นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะครับ ที่จะทำมันให้สำเร็จได้ แต่อย่างไรก็ดี เราก็ได้เห็นว่าหลายต่อหลายครั้ง ทีม Esports จากประเทศไทยก็สามารถไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกได้ ดังนั้นในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเปิดประวัติจากปากสมาชิกทีมไทย ที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกของการแข่งขัน Free Fire มาได้ อย่างทีม Phoenix Force ว่ากว่าที่พวกเขาจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมาได้ จนถึงฝั่งฝันในวันนี้ พวกเขาต้องประสบพบเจออะไรกันมาบ้าง และก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ทางออนไลน์ เนื่องจากสมาชิกทีม Phoenix Force ยังอยู่ในการกักตัว สิบสี่ วันอยู่ครับ และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังประวัติจากปากสมาชิกทีม Phoenix Force ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกม Free Fire นั้น มันก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย รวมไปถึงประเทศอื่นๆอีกด้วยทั่วโลก และด้วยความนิยมที่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้เข้ามาติดตามและเล่นเกมดังกล่าวมากขึ้น ด้วยเหตุนี้เองมันจึงทำให้ผู้จัดการแข่งขันต่างๆมากมาย ได้เล็งเห็นถึงโอกาสที่จะจัดการแข่งขันเกม Free Fire ขึ้น และนั่นก็ทำให้เกิดผลต่อมา คือทำให้มีทีม Esports มากขึ้นที่ก่อตั้ง โดยเฉพาะในประเทศไทยเราเองก็ได้มีสังกัด Esports หลายสังกัดด้วยกันที่ทำทีม Free Fire ขึ้นมา เพื่อจะเข้าแข่งขันในรายการต่างๆ และในปี สองพันสิบหก ก็ได้มีนักลงทุนชาวอินโดนีเซียที่มีนามว่าอีวานยอ ได้ก่อตั้งสังกัดทีม Esports ของเขาขึ้นมา ในนามของ Zero Attitude ซึ่งในภายหลังนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น Evo Esports โดยในตอนแรกนั้น สังกัดทีมก็มีฐานเพียงแค่อยู่ในประเทศอินโดนีเซียเท่านั้น แต่ทว่าทางคุณอีวานได้เล็งเห็นถึงการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรม Esports ตัวของเขาจึงได้ขยายฐานสังกัด Esports ของตัวเองไปยังประเทศต่างๆ ภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงประเทศไทยเราเองด้วยนะครับสำหรับประเทศไทยเรานั้น Evo Esports เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทก็ตอนปี สองพันสิบแปด โดยได้เข้ามาก่อตั้งสังกัดสำหรับการแข่งขันภายในเกม อาร์ โอ วี แล้วก็ Free Fire อีกทั้งยังดึงผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ในเกมนั้นๆ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกทีม Evo Esports อีกด้วย ทางด้านของทีม Free Fire ในสังกัด EVOS นั้น ทางต้นสังกัดก็ได้มีการออกเป็น สอง ทีมด้วยกัน ได้แก่ EVOS Memorial Gamer และ Evo Insight
ก็ตั้งแต่ก่อตั้งเลยก็จะเป็นชื่อ EVOS M Memorial Gamer กับ EVOS Insight ก็จะมีอยู่สองทีม ซึ่งตอนนั้นน่ะทางเราทำสองทีมตั้งแต่ World Cup รอบแรก หลังจากนั้นต่อมาอีกหนึ่งซีซั่นเราก็ทำการ move ทีมมารวมกัน เหลือทีมเดียวก็ซึ่งเป็นคำว่า EVOS Esports ขึ้นมา ตอนนั้นก็อยู่ก็มีอยู่อยู่แค่สามคน แล้วมาซีซั่นสามแล้วก็ปรับทัพใหม่อีกครั้ง เพราะว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเราได้ที่สองเป้าหมายที่สูงสุดเราเลยคือ เราอยากได้แชมป์เพื่อไปเล่นระดับ global ระดับโลก เสริมผู้เล่นอีกครั้งก็จะได้ทางด้านของแลมโบ้กับดีลอง ซึ่งดีลองนี่เขามีโควต้าเป็นแชมป์ประเทศไทยในโปรลีกซีซั่นหนึ่งแล้วพอมาซีซั่นสามผมเลยเสริมผู้เล่นหนักเลยรอบนี้ ผมเสริมหนักมาก ผมเสริมแบบซูเปอร์สตาร์มาสองคนเลย คือทางด้านของ เดอะครูซแล้วก็ทางด้านของโจนะ ก็เสริมสตาร์มาสองคนก็เป็นที่ฮือฮามาก
อย่างไรก็ดีหลังจากการรวมทีมกันแล้วของทั้งสองทีม ก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และได้มีโอกาสไปเข้าแข่งขันในเวทีระดับภูมิภาค อย่าง Free Fire Continental Series สองพันยี่สิบ
เอส ซี เอ เราเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะติด top สามให้ได้ แต่ คือด้วยความประมาทของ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 ทางผมเองด้วย ในห้องซ้อมเราเราเราทำผลงานได้ได้ดีมาก เราประมาทเลยแบบว่าเราค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคู่ต่อสู้ในในห้องซ้อมมาก ๆ เลยคือ จนเราเก็บข้อผิดพลาดตรงนั้นแล้วเราตั้งเป้าหมายใหม่ แค่ไม่ใช่แค่ในไทยละ เราต้องไประดับ global ให้ได้ในซีซั่นสี่เราทำเป็นแชมป์ของประเทศไทยได้ในซีซั่นสี่ใน line up นี้
จากการได้แชมป์ใน Free Fire Pro League Thailand Season สี่ ก็ทำให้ทีม EVOS Esports ได้โควต้าในการเข้าร่วมการแข่งขัน Free Fire ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นณประเทศสิงคโปร์ โดยมีเงินรางวัลรวมกว่า หกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว และในการแข่งขันระดับโลกแบบนี้นั้นมันก็เคยถูกจัดขึ้นมาแล้วในปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศบราซิล ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกครั้งแรกของเกม Free Fire ที่มีเงินรางวัลรวมกว่า สิบสอง ล้านบาท และก็มีทีมจากไทยได้เข้าแข่งขันในรายการนี้ด้วย นั่นคือทีม Illuminate ที่สามารถทำผลงานคว้าอันดับที่สามของการแข่งขันไปได้ แต่ในปี สองพันยี่สิบ นั้น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ จนกระทั่งสถานการณ์เริ่มดีขึ้น ทางผู้จัดอย่างการีนาก็ได้จัดการแข่งขัน World Series ขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทีม EVOS Gaming ของไทยเรานั้น ก็ได้มีเหตุบางอย่างที่ทำให้ทีมจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อ เพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวด้วย
ตอนแรกคือเราเป็นทีม Evo ใช่ไหมฮะแต่แต่ว่าตอนนี้เห็นว่ามันใช้ชื่อเป็น Phoenix Force อันนี้คือมันเปลี่ยนตอนไหนละอันนี้ผมไม่ทราบ
อ๋อ คือในระดับ global ในระดับเอ่อการแข่งขันระดับนานาชาติขึ้นไป เขาไม่สามารถมีมีสโมสรเดียวกัน หรือสังกัดเดียวกันได้สองทีมครับ
อ๋อ
คือทางด้านของอินโดนีเซียทางด้านอีวอสอินโดนีเซียเขาแข่งแข่งจบก่อนเรา แล้วเขาส่งรายชื่อไปก่อนเรา คือลีกทางบ้านลีกทางประเทศของอินโดนีเซียจะแข่งก่อนเราครับ พอเขาแข่งจบปุ๊บเขาได้แชมป์เขาก็ได้ส่งชื่อก่อน
อืม
เราก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อที่แบบ ไม่ให้ย่อไม่ให้ยุ่งไม่ให้ข้องเกี่ยวกับทางสังกัด อี โว เลย ซึ่งมันเป็นกฎของของทางของทางสากลครับ
อ๋อ
ที่เขาอันนี้มา
คือเหมือนเป็นทีมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเฉพาะไปแข่ง
แต่เราต้องเปลี่ยน
global อย่างเดียว
ใช่ครับ อันนี้คือทีมที่แบบเอ้ยน้องๆในออฟฟิศแล้วก็พวกที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเขาเป็นคนคิดโลโก้ทำโลโก้ออกมาให้พวกผมเลือกให้ผมเลือก คิดชื่อทีมมา คิดชื่อทีมมาชื่อแรกผมผมโอเคเลย เพราะผมชอบชื่อนี้มากคำว่า
ครับ
Phoenix Force ผมชอบเพราะในซีซั่นในซีซั่นสี่ถ้าทุกคนได้ไปดูในการแข่งขันในซีซั่นสี่ใช่ไหมครับ พวกเราตามหลังมาตลอดเกมแรกเราอยู่อันดับเจ็ด เกมที่สองเราขึ้นมาอันดับหก เกมที่สามเราขึ้นมาอันดับห้าเกมที่สี่เราขึ้นมาอันดับสามเกมที่ห้าเราขึ้นมาอันดับสองเกมที่หกเราคว้าแชมป์เราได้แชมป์เลยคือมันแบบมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราไม่ตายเราเกิดใหม่ได้เสมอคำว่า Phoenix Force เรายังมีพลังงานอยู่พลังงานของของนกตัวนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้ครับมันมันเหมือนแบบเป็นชื่อที่มันถูกโฉลกแล้วก็สีที่มันร้อนแรงนะตอนนั้นที่เราจะไปเล่นนะครับ
ทีมผมผมมีแต่เด็กอะมีแค่ผู้ใหญ่คนเดียวที่ไปแข่งที่ได้แชมป์โลกกันมา
น่าสนใจ
เด็กทั้งนั้นอะแต่ละคนมีเท่าไหร่บ้างสิบหกสิบเจ็ด
เจ็ดสิบ
เก้าเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีคนหนึ่งก็คือยี่สิบสามเนี่ยนี่คือแบบ
อีกอย่างเลย
อย่างอย่างอย่างโจ้นะก็ก็แบบเกือบจะไม่ได้ไปแข่งอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องอายุแต่ว่าก็น้องก็แบบสิบห้าพอดีอะไรประมาณนี้ครับมันก็แบบแต่แต่แต่ลืมผู้เล่นหนึ่งคนที่ที่เสริมมาจากเอ่อ King of Gamer Club ก็คือทางด้านของ The Get ได้ทางด้านของ
ผม
The Get มาแต่ที่น้องไม่ได้ไปทางด้าน World Series ด้วยเนื่องจากอายุน้องยังไม่ถึงสิบห้าปีบริบูรณ์แล้วเนื่องด้วยเราคว้าแชมป์เราคว้าแชมป์ที่ประเทศไทยได้สำเร็จเราได้เป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันระดับ World Series เราก็ต้องมองละแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าซีซั่นนี้เรารอบนี้เราจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนรอบเอเชียที่ผ่านมาทุกอย่างเราจะเล่นตามแผนจะเล่นตามที่เราซ้อมมาไม่ว่าเราจะเหนือกว่าเขาไม่ว่าเราจะไม่เหนือกว่าเขาเราจะเล่นตามรูปแบบที่เราได้ทำการซ้อมมาแล้วมันก็เป็นอย่างที่ที่พวกเราคาดหวังกันไว้ว่าตั้งแต่เกมหนึ่งจนถึงเกมหกเลยเราเล่นตามแผนทุกอย่างเราเล่นแบบเราซ้อมกันมาจริงๆแล้วเราก็ทำได้เราคว้าแชมป์ระดับโลกได้โดยที่แบบคะแนนฉีกตั้งแต่เกมสามไปเลย
แต่การจะไปคว้าแชมป์ระดับโลกมาได้นั้น เส้นทางสู่ความสำเร็จมันก็ไม่ได้ง่ายดายเหมือนอย่างที่คิด เพราะว่าทีม Phoenix Force ต้องมีการศึกษาและเรียนรู้กลยุทธ์ของทีมต่างๆ ที่เข้าแข่งขัน รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมด้านอื่นๆด้วย ถึงแม้ว่าเด็กหลงที่มีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับโลกกับทีม Illuminate มาก่อน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะประมาทคู่แข่งได้
โอเคฮะแล้วก็ตอนที่ก่อนเราไปแข่งเนี่ยครับว่าเรารู้เออเราได้ไปชิงแชมป์โลกรอบนี้แล้วนะเหมือนและที่เราวางแผนไว้ว่าโอเคแล้วตอนที่เราจะไปแข่งแข่งขันชิงแชมป์โลกอันเนี้ยครับทางทีมได้เตรียมความพร้อมอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับในรอบนี้ครับผม
ของผมเลยคือสไตล์ในรูปแบบการ player พวกน้องเก่งกันทุกคนอยู่แล้วแผนมีอยู่แล้วที่ต้องต้องเตรียมเลยคือการพักผ่อนความพร้อมความพร้อมก็คือเราพักผ่อนเพียงพอไหมเราถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอการสื่อสารในเกมมันมันจะมันจะผิดผิดพลาดครับ
แล้วก็มีการเตรียมแผนก็คือส่องแผนของต่างประเทศด้วย
ใช่ก็มี
ใช่ มีมีไปดูลีกของแต่ละประเทศที่แบบเราจะเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากการที่เรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของแผนในเรื่องเทคนิคการเล่นและการอ่านเกมแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับอย่างเช่นแบบว่าการเตรียมพร้อมทางด้านร่างกายและเรื่องของสภาพจิตใจครับ
เออสภาพร่างกายก็มีใช้มีกินยาแบบพวก มีมีมีให้น้องกินแบน ว่าแล้วก็สภาพจิตใจก็เราไม่ต้องอะไรมากเพราะว่าเราเพิ่งได้แชมป์มาครับเราเพิ่งได้แชมป์ที่ไทยมา คือสภาพจิตใจเรามีอยู่แล้วครับแต่เวลาซ้อมผิดพลาดอ่ะก็ก็ก็มาคุยกันมากกว่าเออมันผิดพลาดตรงนี้จริงๆนะเราควรปรับปรุงนะชี้ไปที่ตัวบุคคลส่วนมากน้องแลมโบ้จะโดนจะโดนเยอะสุดแต่พอแข่งจริงเขาก็เขาก็ทำให้เห็นเลยว่าเขาปรับปรุงได้จริงๆนะเขาปรับเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเลยที่ที่เขาผิดพลาดในห้องซ้อมเขาเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นหมดแล้วเขาก็มาแข่งใน รอบจริงๆเขาแทบไม่มีข้อผิดพลาดเลย
อย่างไรก็ตามความพร้อมสำหรับการแข่งขันนั้น มันก็ยังมีอุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาบั่นทอนให้ลดลงไป แต่ถึงกระนั้นทีม Phoenix Force ของไทยก็ได้ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆทั้งหลาย จนสามารถเตรียมความพร้อมจนถึงขีดสุดได้
อ่ะเราเดินทางไปต่างประเทศแล้วแล้วตอนซ้อมด้วยตอนแข่งด้วยทั้งทีมครับเจออุปสรรคอะไรบ้างครับที่เราคิดว่าเอ้ยแบบมันเป็นแบบปัญหากับเรามากเลยเงี้ยครับ
ก็อย่างแรกเลยเรื่องอินเทอร์เน็ตครับมันมันไม่ค่อยดีเท่าไรครับแล้วก็การสื่อสารในเกมเพราะว่าเราต้องแยกกันอยู่ไงครับไม่ได้อยู่ใกล้กันสื่อสารจะยากหน่อย
คือการสื่อสารนะปกติเราอยู่แคมป์ใช่ไหมครับเรานั่งใกล้กันเราเล่นใกล้กันเราเล่นเหมือนแข่งเลยแต่พอเราไปอยู่ที่นู่นกักตัวคนละห้องเราต้องเล่นที่มันห่างกันคนละห้องนะครับมันเลยสื่อสารค่อนข้างลำบาก
เพราะงั้นทีมเวิร์กมันก็เลยส่งผลมันก็อาจจะไม่ดีเท่าตอนที่เรานั่งเล่นด้วยกัน
ใช่ครับมีมันมันมีส่วนเยอะมาก
แล้วตอนที่ปัญหาระหว่างการแข่งอะมีบ้างไหมอุปสรรคระหว่างที่แข่งอยู่เงี้ยครับ
มีมีลูกพี่ข้างหลังคอยยืนดูให้อยู่สตาฟที่สิงคโปร์ภาษามืออย่างเดียวเลยคุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs>
<laughs> ภาษามืออย่างเดียวก็ใช้เอ่อจ้อยจ้อยจ้อยลูกก็โอเคโอเคอย่างเดียวไม่รู้เรื่องพอไม่รู้ไอ้ไอ้โบก็แลมโบก็เปิด Google Translate ให้เขาฟัง
เพราะว่ามันเรื่องเรื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยครับเขาไม่ให้ใครเข้าไปณจุดนั้นเลยครับขนาดรวมพลังกันยังยังรวมพลังไม่ได้เลยครับแบบแต่ว่าถ้าเกิดมันฉุกเฉินจริงๆอะเวลาเราต้องยกมือขึ้นจริงๆอะอันนั้นอะน้องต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 ้องคุยกับ
จะไม่รู้จะพูด แต่
staff ก่อน
และเป็นที่แน่นอนว่าการได้เข้าไปแข่งขันในรายการระดับโลกนั้น ผู้เข้าแข่งขันก็ย่อมมีอาการตื่นเต้นกันบ้าง รวมไปถึงสมาชิกทีม Phoenix Force ของไทยเรานั้น ก็มีอาการเช่นเดียวกัน
ก็เกมแรกที่ผมเล่น พอได้บวกวงท้ายนี่คือหัวใจนี่เต้นแรงจัดเลยอะแล้วก็มือสั่นมากเลยแต่พอจบเกมแล้วมันก็ หายไปหมดแล้ว ตั้งแต่เกมสองมันก็ยังเบาลงมาแต่ว่ามันไม่สั่นแล้วความตื่นเต้นมันหายไปแล้วก็เราเรารู้หมดแล้วตั้งแต่เราพลาดในห้องซ้อมแล้วก็พลาดในเอเชียแล้วครับมัน
ครับ
อืม
มันสั่งสอนเราไปแล้ว
คือแผนแผนที่ผมจะบอกคือแผนมันเป็นแค่จุดเล่นนะครับส่วนในเรื่อง mechanic ต่างๆอ่ะอันนี้น้องมันจะไปแก้ไขกันในเกมเอาเองครับเรื่องแบบการยิงการการบีบ fight เข้าไปยิงการแบบ ล้อมอ้อมล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในตอนระหว่างการแข่งเนี่ยครับของช่วงชิงแชมป์โลกมีช็อตไหนหรือ moment ไหนที่เราชอบไหมครับ
ชอบเกมสี่ช็อตเนินเทพครับ เคลียร์ตี้หนึ่งเสร็จปุ๊บก็ตี้อีกตี้หนึ่งมาแล้วก็เก็บหมดเลยครับ
ครับเช็คจังหวะตรงนี้ครับแล้วพยายามจะเล็งคอครับในขณะเดียวกัน First Rider ซ้อน สาม เข้ามาครับแล้วตัดมาครับโคโน่แตกก่อนครับเดอะครูซแต่ว่าพยายามจะยิงน็อกแล้วยิงตัดยังไม่ได้ครับติด ice wall มาพยายามจะเข้ามาซ้อนครับแล้วเดอะครูซตัดเข้าไปดีสะบัดเข้าไปได้นะหนึ่งน็อกสองน็อกมาครับแต่เขาก็ได้สองน็อกคืนเหมือนกัน
อุ้ย โอ้
โอ้ตัดมาครับตอนนี้ Phoenix Force เสียเปรียบซะอย่างนั้นครับผม
เป็นเดอะคูดกับเด็กหลงที่ล้มลงไปแต่ว่าโจนาตรงนี้ยังเนียนอยู่ฮะไล่กดไปเรื่อยได้มาหนึ่งฮะอมบักร่วงไปก่อนนะเหมือนจะ trade กันน็อกสองจากเด็กหลงแล้วก็ทางด้านเดอะคูดโจนาเหมือนจะยืนลำบากกับมุมนี้โดนไล่กดลงมาเรื่อยๆแล้วแลมโบ้ยังได้อยู่จังหวะนี้สายมือตัวของโจนาเหมือนจะโดนเข้าหลังมาอย่างไอวอลได้ทันอยู่ฮะ
อุ้ยแลมโบ้ จะไหวหรือเปล่าครับ
เหลี่ยมแบบนี้โจ๊กเกอร์ยังสะบัดอยู่วนไปวนมาโจนาสะบัดตรงนี้แล้วดูครับเป็นทางฝั่งของแลมโบ้เก็บไปสามเลยคนเดียวตัวของแลมโบ้ฮะ
เฟอร์ไซเดอร์ อย่าบอกนะ เฮ้ย โว้ triple kill แรมโบ้ครับพร้อมกับตัดอินโดนีเซียจบอันดับที่ สิบเอ็ด ไปก่อนเลย
พื้นที่คุ้นๆนะพื้นที่ตรงนี้อะ
งางระเบิดครับ พี่บอลครับยังไงครับเข้าอู้โดนอยู่มี
โอ้ยมาดิ
ซาดุ้งมาแล้วโจนะซ้ำมาตายแล้วครับจักครับน็อกดาวน์มาทำได้ดีครับกับระเบิดลักษณะตรงนี้ครับซ้ำมา
โอ้ โซนด้วยระเบิดนะไปก่อนเลยโจนาทำได้ดีฮะ
อู้ละได้ครับ ทำดีครับผมกับโซนตรงนี้ครับแล้วฟลูโซอยู่นอกระยะไม่สามารถมายิงซ้อนได้ครับแล้วตรงนี้ชาโดว์น็อกดาวน์ครับผมโดยแรมโบ้ยิงเข้าหัวเข้าไปแล้วแรมโบ้โดนยิงหัวคืนครับจากโจ๊กครับ
โจ๊กเนียนนะโจ๊ก
โอ้แล้วเนียนเข้ามาเหมือนกันครับแล้วดีลองครับแล้วฟาโคยิงดีลองน็อกดาวน์หรือว่าเด็กหลงครับตอนนี้หลงไปเจอบราซิลล้างแค้นครับ
เอาฮะเขามาเนียนกับการร่วมตีร่วมแจมตรงนี้นะตัวของทะเลกพยายามปาดมาต้องสุดแก๊สไปหนึ่งทีฮะเสียไปสองแล้วสองน็อกดาวน์จากทางด้านของเด็กหลงนั้นแลมโบ้แค่ดูคุดกับทางด้านของโจนะโดดลงมาตรงนี้พยายามเทรดแล้วไทยเก็บได้ไปเดอะคูที่คมกว่าเยอะเลยแล้วเก็บหมดเลยฮะมาเดี๋ยว
อยู่หรือเปล่า สวยครับ โอ้ โอ้โห
วี พี ฮะ eliminate จบไปอันดับสิบ
สุดจัดครับผมเดอะครูซครับ double kill ด้วยลูกซองแม็กเซเว่นครับและกู้วิกฤตทีมตรงนี้พลิกกลับมา
โอ้
หลังจากที่การแข่งขันดำเนินไปถึงเกมที่ สาม ก็เป็นทางทีม Phoenix Force ของไทยเราที่สามารถคว้า Booyah มาได้ถึง สาม เกมด้วยกันนั่นจึงทำให้คะแนนของทีมไทยนั้นฉีกห่างจากทีมอื่นไปอย่างมาก อีกทั้งยังมีการตอกย้ำการคว้าแชมป์ด้วยการคว้า Booyah ในเกมสุดท้ายอีกด้วย เรียกได้เลยว่าการแข่งขันระดับโลกในครั้งนี้ทีม Phoenix Force นั้นสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ จนสามารถคว้าแชมป์ดังกล่าวไปได้อย่างสมภาคภูมิพร้อมกับคว้าเงินรางวัลกว่า สิบห้า ล้านบาทด้วยกัน และก็ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขัน Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมันก็ทำยอดสถิติคนดูพร้อมกันทั่วโลกมากกว่า ห้า ล้านคนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถือว่าเป็นการแข่งขันเกมมือถือที่ได้รับความนิยมอีกเกมหนึ่งเลยล่ะครับ แต่แล้วมันก็เกิดดราม่าขึ้นในเกมสุดท้าย หลังจากที่คว้า Booyah ไปได้ ทางด้านของ The Cruise ผู้เล่นทีมของ Phoenix Force ได้ทำการยืนกอดอกขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ชมบางส่วนเกิดความไม่พอใจขึ้นมา จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าในสังคมเกม Free Fire ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นความเห็นของ The Cruise และทีมถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว จะเป็นอย่างไรลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ผมผมดูแล้วรู้สึกแย่นะบางทีอยู่ดีก็โดนด่าก็แค่ยืนกอดอกแล้วก็หันข้างใส่กล้องแล้วก็ลงมานั่งมันก็แค่นั้นผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เก็บสามด้วยไงแล้วมันได้บูย่าด้วย
ผมผมขอเสริมหน่อยนะครับ
ครับผม
คือผมจะบอกว่าจริงๆนักกีฬาเขารู้จักกันเกือบเกือบทุกทีมนะเขาเขาอย่างพวกผมได้แชมป์ก็เขาก็มารอต้อนรับรอยินดีรอถ่ายรูปด้วยกันรออะไรด้วยกัน จริงๆพวกผมไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยนะครับพวกผมไม่ได้มีอะไรกันเลยนะครับ ที่เดอะคูดทำผมจะบอกว่าน้องเป็นการทำให้กับกล้อง คือพวกผมไม่ได้มีไม่ได้มีประเด็นเรื่องนี้กันเลยทั้ง สิบสอง ทีมบน stage ที่ไปแข่งขันกัน ผมก็งงว่าทำไมเราถึงเราถึงจะต้องมามามีประเด็นกันเองด้วย ทั้งๆที่พวกเราพวกผมก็ทำกันเต็มที่นะทำกันแบบเต็มที่ทำกันที่สุดจริงๆอ่ะผมจริงๆนะผมยังไม่เคยแข่งเองได้แชมป์โลกจริงถ้าเป็นผมนะผมอาจจะเต้นก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะผมผมบอกหน่อยผมยกตัวอย่างนะครับผมอาจจะกระโดดดีใจจนแบบไม่ลืมตัวไปเลยก็ได้ เพราะว่านั่นมันคือที่สุดแล้วของคนที่มันจะทำได้คนคนหนึ่งนะครับ
ครับผมก็ก็ก็เลยมองว่าการดีใจแค่เนี้ยนิดเดียวมันไม่น่าจะมาเป็นประเด็นกัน
แค่นั้นเองผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ ใช่ครับ ผมอยากให้ดูให้เป็นกีฬามากกว่าครับ <coughs> ดูดูกันให้เป็นกีฬา
ครับ
และนั่นก็คือคำชี้แจงจากปากของสมาชิกทีม Phoenix Force ถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องยอมรับเลยว่าทีม Phoenix Force ถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกในเกม Free Fire ณช่วงเวลานี้ และจากนี้ต่อไปเราก็ต้องเอาใจช่วยทีม Phoenix Force ของไทยเรานั้น สามารถคว้าแชมป์ในรายการต่างๆ ที่กำลังจะมาถึงให้ได้ เพื่อแสดงให้ชาวโลกได้รู้ว่าทีม Esports จากประเทศไทยเรานั้นก็มีดีไม่แพ้ชาติอื่นเลยล่ะครับ
ก็ฝากติดตามพวกเราทีม Phoenix Force ครับ หรือในในการแข่งที่จะมาถึงก็คือ Pro League season ห้าพวกเรากลับไปใช้ที่ทีม EVOS นะครับ ก็ฝากติดตามพวกผมทุกคนนะครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ตั้งเป้าหมายเหมือนเดิมครับ ก็ป้องกันแชมป์ครับ อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ป้องกันแชมป์นะ
ขอบ
triple แชมป์สามครั้ง
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือประวัติจากสมาชิกของทีม Phoenix Force ของไทยเรา ซึ่งเป็นทีมแรกของไทยที่สามารถไปคว้าแชมป์ Free Fire เวทีระดับโลกมาได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง และเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันไปด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ